พืช GMO เป็นพืชที่ได้จากการตัดแต่งลักษณะทางพันธุกรรม โดยการนำยีนของสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่ง ใส่เข้าไปในสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง เพื่อให้มีลักษณะที่เราต้องการนั่นเองครับ โดยที่ผ่านมามีพืชตัดแต่งพันธุกรรมโดยการนำยีนจากแบคทีเรีย มาใช้ในการตัดแต่งพันธุกรรมใส่เข้าไปในพืช เพื่อให้พืชทนต่อแมลงศัตรูพืชครับ นักวิจัยไทยประสบความสำเร็จในการตัดแต่งพันธุกรรมมะละกอ จนสามารถต้านทานโรคไวรัสวงแหวนได้
มันฝรั่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการตัดต่อทางพันธุกรรม โดยการตัดต่อยีนของแบคทีเรียที่มีชื่อว่า บาซิลลัส ทริงเกนซิส ทำให้มันฝรั่งที่ได้รับการตัดต่อทางพันธุกรรมแล้ว มีคุณค่าทางสารอาหารเพิ่มขึ้น เพิ่มปริมาณโปรตีนมากขึ้น และในบางชนิดยังสามารถผลิตวัคซีนที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์เราอีกด้วย สร้างผลผลิตใหม่ๆให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เพิ่มผลผลิตให้มีความเหมาะสมต่อสภาพภูมิประเทศ และทนต่อสภาวะภูมิอากาศในท้องถิ่น ทำให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดแมลงศัตรูพืชและโรคพืช ทำให้ต้นทุนในการผลิตต่ำลง ร่างกายดื้อยาปฏิชีวนะบางชนิด มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ อาจก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ ทำลายธรรมชาติและระบบนิเวศ